เมื่อถึงเวลาคับขันจริงๆ แม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ก็ต้องทำ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U ซึ่งเราก็ยังอยู่กันในซีรีส์สุดเดือดอย่าง The Boys และดำเนินมาจนถึง EP ที่ 3 ของซีซั่น 3 แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้เรื่องราวร้อนระอุใกล้จะถึงจุดเดือดแล้ว ไม่ฝ่ายก๊วน The Boys ก็เป็นฝ่ายของโฮมแลนเดอร์ต้องระเบิดออกมาอย่างแน่นอน และใน EP นี้เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหน ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา ผมขอฝากให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาคนละ1คอมเมนต์ด้วยนะครับ มันจะได้เปิดการมองเห็นมากขึ้น เอาล่ะครับ ตอนนี้หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ในตอนที่ 3 เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 18 ปีก่อน ในงานประกวดความสามารถพิเศษของซูเปอร์ฮีโร่วัยเด็ก ขณะนั้นสตาร์ไลท์ที่ยังเป็นเด็กอยู่ ก็จำเป็นจะต้องขึ้นมาบนเวทีประกวดตามที่แม่ของเธอต้องการ ดอนน่าแม่ของเธอบังคับให้เธอทำทุกทาง เพื่อให้คว้าชัยชนะมาให้ได้ แม้ว่าเธอจะแสดงโชว์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชนะใจกรรมการคนดูและแม่ของเธอ แต่ทว่าสตาร์ไลท์นั้นกลับรู้สึกว่าตัวเองนั้นฝืนทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง จนเธอต้องแอบกำมือของตัวเองเอาไว้ข้างหลัง เพื่อเก็บอารมณ์นั้นเอาไว้อยู่คนเดียว และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน สตาร์ไลท์ก็จ้องมองไปที่ทีวี ที่โฮมแลนเดอร์ประกาศกร้าวว่าเขาจะไม่อยู่ในอานัตของใครอีกแล้ว เธอมองดูด้วยความกังวล เพราะว่าโฮมแลนเดอร์นั้นเริ่มจะคุมไม่อยู่แล้ว แต่แล้วทันใดนั้นแอชลีย์ก็วิ่งผ่านหน้าเธอไป เพื่อที่จะไปหาโฮมแลนเดอร์ เธอวิ่งเข้ามาหาโฮมแลนเดอร์เพื่อจะบอกข่าวอะไรบางอย่าง แต่แล้วกลับพบว่าโฮมแลนเดอร์ที่ไม่เอาห่าเหวอะไรอีกแล้ว มันก็นอนอลังช่างอยู่ในห้องโดยที่ไม่มีเสื้อผ้าเลยสักชิ้น แอชลีย์ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และเธอจึงรีบบอกว่าสุนทรพจน์ที่ก้าวร้าวแต่จริงใจของโฮมแลนเดอร์นั้น สามารถเอาชนะใจแฟนคลับของเขาทำให้เขามีฐานแฟนคลับมากขึ้นถึง 21 จุด พวกนั้นต้องการให้โฮมแลนเดอร์เป็นตัวของตัวเอง หลุดจากการครอบงำของผู้มีอำนาจ แถมเรตติ้งคู่กันระหว่างเขากับสตาร์ไลท์ก็พุ่งกระฉูดไปถึง 98% อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน แม้กระทั่งโซเจอร์บอยเองก็ตาม นั่นก็ทำให้โฮมแลนเดอร์ดีใจเป็นอย่างมาก จนทำให้ไอ้นั่นของเขาโดดขึ้นมาทันที แอชลีย์ที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งตกใจเป็นอย่างมาก ฝั่งโฮมแลนเดอร์ก็พูดใส่หน้าเธอไปทันที ว่าช่างมันเถอะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเธอหรอก เพราะว่าเขาดีใจจึงเกิดอารมณ์ขึ้นมาก็แค่นั้น ตัดภาพมาทางด้านบูเชอร์ หลังจากที่ได้ลองยา V24 ไปแล้ว จนสามารถฆ่ากันพาวเดอร์ได้สำเร็จ และเขาก็เริ่มมีอาการข้างเคียงจากยาตัวนี้ จนต้องอาเจียนออกมาอย่างหนัก ส่วนคนอื่นๆในก๊วน The Boys ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อที่จะจัดการกับพวกซูเปอร์ฮีโร่เลวฮิวอี้ก็รีบบอกให้บูเชอร์ไปหาไรอันเพื่อพาตัวของเขาไปซ่อน เพราะว่านิวแมนรู้ว่าไรอันนั้นอยู่ที่ไหน นั่นก็หมายความว่าเอ็ดการ์ผู้บริหารของวอร์ดก็รู้ด้วย เพราะว่าทั้งสองเป็นพ่อลูกกันบูเชอร์ก็เห็นด้วยจึงจะชวนทุกคนไปหาไรอันแต่ทางด้านเฟรนชี่กลับได้รับข้อความมาจากใครบางคน เขาจึงบอกกับทุกคนว่าเขาคงไปด้วยไม่ได้แล้ว เพราะต้องไปจัดการธุระสำคัญบางอย่างฮิวอี้จึงอาสาจะไปกับบูเชอร์ด้วย แต่บูเชอร์ก็กังวลว่าถ้าหากฮิวอี้โดดงานสสนิวแมนก็ต้องสงสัยแน่ และฮิวอี้ก็อาจจะโดนสสนิวแมนบดกระดูกจนแตกก็ได้ แต่ฮิวอี้ก็วางแผนเอาไว้แล้ว ว่าจะให้คิมิโกะช่วยหักแขนของเขา เพื่อเป็นข้ออ้างในการหยุดงานเป็นเวลาหลายวัน เพื่อไปทำภารกิจร่วมกับก๊วน The Boys นั่นก็ทำให้ทุกคนต่างสรรเสริญเขาเป็นอย่างมาก ที่มีความกล้าหาญและกระตือรือร้นที่อยากจะเอาชนะพวกของวอร์ด จากนั้นคิมิโกะก็เตรียมการเพื่อจะหักแขนของเขา ฮิววี่ก็บอกว่าพอฉันนับถึง 3 ลงมือทันที แต่เขาก็นับได้แค่ 2 เท่านั้นคิมิโกะก็จัดการหักแขนของเขาทันที จนฮิววี่ต้องร้องเชี่ยออกมาด้วยความเจ็บปวดที่มันไม่เป็นไปตามอย่างที่เขาบอก ตัดภาพมาในรายการวีรบุรุษอเมริกันซิลเวอร์คินเคสซูเปอร์ฮีโร่เชื้อสายมุสลิม ก็ได้เปิดตัวเป็นแคนดิเดตในการประกวด เพื่อเป็นสมาชิกคนใหม่ในกลุ่มของ The Seven แต่ทีมงานของวอร์ดมองว่าซูเปอร์โซนิกเหมาะที่จะเป็นผู้ชนะมากกว่า เพราะว่าครองใจสาวๆวัย 11-14 ปี เป็นซูเปอร์ฮีโร่ยั่วยวนตัวพ่อ แต่สตาร์ไลท์กลับมองว่าซิลเวอร์คินเคสเหมาะที่จะเป็นผู้ชนะมากกว่า เพราะว่าเธอช่วยเหลือผู้คนมามากที่สุดในกลุ่มผู้เข้าประกวด แถมยังเป็นทูตยูนิเซฟอีกด้วย ในตอนนั้นแอชลีย์ก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่าซูเปอร์คินเคสมีเชื้อสายอัฟกัน และอีกอย่างยังไงเราก็ต้องถามความเห็นจากโฮมแลนเดอร์ก่อน แต่สตาร์ไลท์ก็ยังคงยืนยันไปคำเดิมว่า เธอได้รับสิทธิ์มาจากเอ็ดการ์อย่างเต็มที่ ให้สามารถเลือกผู้ชนะได้2คน เธอยังคงยืนกรานและบอกกับแอชลีย์ไปว่า ฝากไปบอกเรื่องนี้กับโฮมแลนเดอร์ด้วยล่ะ ซึ่งเมื่อแอชลีย์ได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียทันที เพราะเธอทำตัวไม่ถูกและไม่รู้จะทำยังไง ที่ไม่สามารถเอาใจซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ได้ ตัดภาพมาที่เฟรนชีเขาก็ได้ออกมาเจอกับเชลลี่เพื่อเอาหนังสือเดินทางปลอมมาให้กับเธอ เฟรนชี่ก็สังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอนั้นถูกซ้อม เขาก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เชลลี่ก็เลยสารภาพว่าเธอกลับไปทำงานให้กับลิตเติ้ลนีน่าเจ้าแม่มาเฟียรัสเซีย เพราะว่าเธอไม่มีทางเลือก ไม่มีเงินเดือนจากรัฐบาลเหมือนกับเฟรนชี่ เธอบอกว่าเธอมีหน้าที่ส่งยาไปขาย แต่เธอกลับถูกขโมยยาไป 11 กิโลกรัม พวกนั้นใส่หน้ากากเลยไม่รู้ว่าคนที่ทำร้ายเธอนั้นเป็นใคร และเธอก็กำลังเคลิ้มยาอยู่ด้วยในตอนนั้น เฟรนชี่ก็บอกให้เธอใจเย็นๆ เขาจะหาเงินมาคืนให้กับลิตเติ้ลนีน่าเอง แต่เชลลี่ก็กลัวจะถูกฆ่าไปซะก่อน เพราะรู้ดีว่าลิตเติ้ลนีน่านั้นไม่เคยปล่อยคนที่ทำงานผิดพลาดให้รอดไปได้ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน มันเกี่ยวกับความภักดีต่างหาก เธอจึงอยากจะชวนให้เฟรนชี่หนีไปกับเธอด้วย แต่เฟรนชี่ก็ขอโทษว่าเขาไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำงานให้กับ CIA อยู่ เชลลี่ก็เข้าใจ เธอเข้ามาจูบอำลาเฟรนชี่และก็ออกเดินทางหนีไปตามลำพัง ซึ่งเฟรนชี่เองก็เป็นห่วงเธอเป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตัดภาพกลับมาที่ซูเปอร์โซนิกเขาก็ถูกสตาร์ไลท์เรียกมาคุยที่ห้องเป็นการส่วนตัว เธอบอกว่าเขาจะได้รับเลือกเป็น The Seven คนใหม่ แต่เธอต้องการอยากจะให้ซูเปอร์โซนิกถอนตัวซะ เพราะว่าตอนนี้โฮมแลนเดอร์สติแตกไปแล้ว เธอถูกขู่ฆ่าอยู่บ่อยครั้ง และเธอก็ไม่อยากจะให้ซูเปอร์โซนิกมาเสี่ยงอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย แม้ว่าซูเปอร์โซนิกจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเธอมากนัก แต่เขาก็รับปากว่าจะทำตามที่สตาร์ไลท์ต้องการ ส่วนทางด้านพี่ชายของเอเทรนก็ได้มาดักเจอเขาที่คลินิกตรวจสุขภาพ เพราะรู้ว่าตอนนี้เอเทรนไม่สามารถวิ่งได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้รถขับไปแทน พี่ชายได้ชวนเขากลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิด หลังจากที่รู้ว่าเอเทรนเลิกใช้ยาคอมพาวีนั้นได้แล้ว เอเทรนเองก็ตอบตกลงเลยเข้ามาคืนดีกับพี่ชายของเขา สลับภาพกลับมาที่กลุ่มของบูชเชอร์ก็ได้พากันเดินทางมาถึงที่บ้านของมันลอรี่ที่ซ่อนตัวของไรอันเอาไว้ ทางด้านคิมิโกะก็มานั่งเล่นกับไรอัน เขาก็ได้ปรึกษาคิมิโกะเรื่องพลังพิเศษของเขา ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันไปมาว่าพวกเขาก็ไม่อยากจะมีพลังพิเศษ และกลัวที่จะต้องใช้พลังนั้นอีกด้วย ส่วนทางด้านมันลอรี่เธอก็โกรธเป็นอย่างมากที่รู้ว่าสสนิวแมนนั้นเป็นจอมระเบิดหัว ที่นิวแมนได้เป็นหัวหน้าสำนักงาน ก็เพราะว่าเธอเป็นคนเสนอให้เองกับมือ เธอผิดหวังมากที่รู้ว่านิวแมนนั้นเป็นซุปเป็นคนที่ระเบิดหัวของซูซาน และเธอก็อยากจะรู้แผนของบูชเชอร์ว่าจะจัดการกับนิวแมนยังไง ซึ่งบูชเชอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็บอกไปทันทีว่า มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะมันลอรี่ว่าจะให้ข้อมูลกับผมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นิการากัว ที่คุณก็อยู่ด้วยในตอนที่โซเจอร์บอยตาย ให้กับผมรู้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเมื่อมันลอรี่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมรับว่าเธออยู่ที่นั่นด้วยบูชเชอร์จึงได้ทำการแบล็กเมย์เธอ ว่าถ้าหากว่าเธอไม่เล่าความจริง สมุดรายชื่อสายลับที่เขาไปขโมยมาจากที่บ้านของเธอ จะถูกเผยแพร่ไปทาง Facebook รายชื่อสายลับทั้งหมดรวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วย พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนถ้าหากว่าถูกเปิดโปง มันลอรี่จึงต้องยอมเล่าให้ทุกคนฟัง แม้ว่าเธอจะเสี่ยงถูกฆ่าปิดปากที่เผยเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนอื่น เธอก็ได้เล่าให้กับพวกของบูชเชอร์ฟังว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการชาลี โครงการลับของประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน ที่ไม่มีการบันทึกภารกิจเอาไว้ ซึ่งภารกิจก็คือช่วยพวกกบฏคอนทรา สู้กับพวกเซนดินิสตาที่พวกของโซเวียตรัสเซียหนุนหลัง และเรื่องราวก็ตัดย้อนกลับไปในอดีต มันลอรี่สมัยสาวๆ เธอได้คุมหน่วยข่าวกรองอยู่ในตอนนั้น เพื่อช่วยพวกกบฏคอนทรารบ แต่เนื่องจากมันเป็นภารกิจลับ จึงไม่สามารถขอเงินสนับสนุนจากเพนตากอนได้ เธอจึงได้รับมอบหมายอีกตำแหน่งหนึ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ซึ่งนั่นก็คือเธอเป็นผู้ควบคุมจัดส่งเฮโรอีนเข้ามาประเทศสหรัฐ เพื่อนำเงินไปซื้ออาวุธช่วยเหลือกลุ่มกบฏคอนทรารบกับพวกที่รัสเซียหนุนหลัง ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกของเอมไม่พอใจสักเท่าไหร่เมื่อได้ยินเรื่องนี้ เพราะว่าเป้าหมายการส่งขายโคเคนในประเทศสหรัฐนั้น ถูกเจาะจงเฉพาะให้ขายให้กับคนในย่านผิวสีเท่านั้น ห้ามขายในย่านคนผิวขาวเด็ดขาด มันลอรี่ก็ยังเล่าต่อว่าจู่ๆกลุ่มเพย์แบ็กของโซเจอร์บอยรวมทั้งสแตนเอ็ดการ์ในวัยหนุ่มก็เข้ามาร่วมในภารกิจครั้งนั้นด้วย แม้ว่าเธอจะไม่อยากจะร่วมงานกับกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ แต่เมื่อมันเป็นคำสั่งของประธานาธิบดีเธอก็ขัดไม่ได้ จากนั้นกลุ่มเพย์แบ็กก็ได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่ว ทุกคนเป็นเหมือนกับเด็กน้อยอยากจะลองของ กลายเป็นตัวป่วนอยู่ในค่าย ไม่ว่าจะเป็นโซเจอร์บอยที่อยากจะลองยิงอาวุธของพวกทหาร แต่ทางที่เขาเล็งไปนั้น คือคลังแสงของพวกมันลอรี่ที่เก็บเอาไว้ หากเขายิงมันไปจริงๆ คนทั้งค่ายอาจจะตายหมดแน่ และซูเปอร์ฮีโร่คนที่สามารถบินได้ ก็บินหย่องๆขึ้นไปบนฟ้าอยู่ตลอด โดยที่ไม่เกรงกลัวว่าศัตรูจะเห็นเขา มันลอรี่จึงต้องรีบเข้ามาห้ามและด่าคนเหล่านั้น เธอไม่พอใจมากที่มีกลุ่มตัวประหลาดเข้ามาอยู่ในค่ายของเธอแบบนั้น ส่วนทางฝั่งแบล็กนัวในขณะนี้ เขาก็ยังไม่อยากจะใส่หน้ากาก เพราะเขามองว่าไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย ใบหน้าของเขาทุกคนก็ไม่เคยเห็น แต่สแตนเอ็ดการ์ก็ยังขอให้เขาใส่ เพราะว่าเขาเป็นคนผิวสี และในขณะนั้นซูเปอร์ฮีโร่ผิวสียังไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะว่าการเหยียดผิวยังรุนแรงเป็นอย่างมาก แบล็กนัวก็จำเป็นจะต้องทำตามที่เอ็ดการ์สั่ง และแล้ววันหนึ่งฐานทัพของมันลอรี่ก็ถูกโจมตี นั่นก็เป็นเพราะเจ้าสคอตโตฮีโร่แมลงปอที่บินขึ้นไปบนอากาศอยู่ซ้ำๆ จนทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้ที่อยู่ของค่ายของพวกเขา และก็ได้บุกเข้ามาโจมตีฐานทัพของมันลอรี่ ทุกอย่างชุลมุนวุ่นวายไปหมด เกิดระเบิดขึ้นจำนวนมาก แต่แล้วในขณะนั้นบูเชอร์ก็พูดแทรก ขอให้มันลอรี่หยุดเล่ากลางคัน และเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันไม่เข้าใจ ว่าเรื่องราวกำลังมันเข้าด้ายเข้าเข็ม แต่ทำไมบูเชอร์ถึงสั่งให้หยุดกลางคันแบบนั้น บูเชอร์เข้ามาในห้องน้ำและมีอาการแปลกๆ จากการใช้ยา V24 ตัดภาพกลับมาที่โฮมแลนเดอร์เขาก็ได้มาคุยกับสตาร์ไลท์เรื่องที่เธอตัดสินใจเลือกซิลเวอร์คินเคดซูเปอร์ฮีโร่เชื้อสายมุสลิม เป็นผู้ชนะในรายการวีรบุรุษอเมริกัน เพราะว่าโฮมแลนเดอร์นั้นไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าเขามีตัวเลือกที่ดีกว่านั้น แม้สตาร์ไลท์จะยืนยันว่าเธอมีสิทธิ์ขาดที่จะเลือกผู้ชนะ ฝั่งโฮมแลนเดอร์ก็ดันทุลังให้แอชลีย์พาตัวเดอะดิฟเข้ามาในนั้น พร้อมกับคาซันดราภรรยาของเขา นั่นก็ทำให้สตาร์ไลท์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่เดอะดิฟกลับเข้ามาที่นี่คาซันดราก็ไม่รอช้า เมื่อเธอเจอหน้ากับสตาร์ไลท์เธอก็เข้ามากอดสตาร์ไลท์ทันที แถมเดอะดิฟก็ยังเตรียมของขวัญมาให้กับเธอเพื่อเป็นการสงบศึกอีกด้วย แต่สตาร์ไลท์ก็ไม่ต้องการอะไร ที่คอยเตือนใจเธอว่าเธอเคยถูกเดอะดิฟสั่งให้ทำอะไรมาบ้าง และจึงหันไปฉากกับโฮมแลนเดอร์ว่าคิดอะไรอยู่ ถึงได้เอาเดอะดิฟกลับเข้ามาในทีมแบบนี้โฮมแลนเดอร์ก็เสียงแข็งบอกว่า ฉันก็ไม่ต้องการซูเปอร์ฮีโร่มุสลิมเข้ามาในเดอะเซเว่นเช่นกัน เราเป็นอเมริกันชนไม่ใช่กัปตันอันกออีดา ฝั่งสตาร์ไลท์ก็ยังไม่ยอม เธอบอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเอ็ดการ์แต่โฮมแลนเดอร์ก็เอาเรตติ้งของเขาที่พุ่งสูงขึ้นมางัดกับสตาร์ไลท์โดยบอกว่าเอ็ดการ์สนแต่เรตติ้งเท่านั้น เขาไม่สนใจเธอหรอก เพราะว่าตอนนี้เรตติ้งของฉันสูงมากขึ้น เขาไม่สนใจในสิ่งที่เธอจะไปพูดหรอก สตาร์ไลท์เองก็รู้ว่าโฮมแลนเดอร์นั้นพูดถูก เธอจึงเอาเรื่องเที่ยวบิน 37 มาขู่ว่าเธอจะปล่อยคลิปบนเครื่องบินนั้น แต่ฝั่งโฮมแลนเดอร์ก็ขู่กลับ และท้าให้เธอปล่อยคลิปนั้น โดยบอกว่าถ้าเธอปล่อยคลิปนั้น เขาก็จะพังศูนย์บัญชาการให้พินาศต่อด้วยทำเนียบขาวเพนตากอน ตามด้วยทำลายสมรภาพในการป้องกันประเทศทุกอย่าง และจะถล่มนิวยอร์กให้มันหายไปจากแผนที่โลก โดยบอกว่าไหนๆก็จะโดนเกลียดแล้ว ก็จะทำให้ทุกคนกลัวเขาไปเลย สตาร์ไลท์เมื่อได้ยินแบบนั้นจึงไม่กล้าพูดอะไรต่อ ส่วนทางด้านเดอะดิฟที่ได้กลับมาที่ห้องของเขา เขาก็รีบขอบคุณคาซันดราภรรยาสาว ที่ช่วยออกรับหน้าสตาร์ไลท์ให้กับเขา และยังคอยเป็นนางแบกที่ช่วยให้เขากู้ภาพลักษณ์จนได้กลับมาร่วมในเดอะเซเว่นอีกครั้ง และทั้งคู่ก็เข้ามามีอะไรกันอย่างเมามันอยู่บนเตียง และแล้วในตอนนั้นเพื่อนปลาหมึกของเดอะดิฟที่อยู่ในตู้ก็ออกมา และพูดคุยกับเดอะดิฟไปว่ามันเองก็ต้องการเช่นกัน มันและเดอะดิฟเลยพูดคุยกัน และเดอะดิฟก็จินตนาการว่ามันกำลังมีอะไรกับปลาหมึก จนคาซันดราถึงกับงง ที่เห็นเดอะดิฟเอาแต่พึมพำอยู่คนเดียวแบบนั้น ตัดภาพมาที่บูเชอร์ ตอนนี้อาการข้างเคียงจากการใช้ยา V24 กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตาของเขาเรืองแสงอยู่ตลอดเวลา เขาจึงต้องไปหมกตัวอยู่แต่ในห้องน้ำ ไรอันที่เป็นห่วงก็คอยสอบถามเขาอยู่ตลอด แต่บูเชอร์ก็ยังไม่สามารถออกมาจากห้องน้ำได้ในตอนนี้ ส่วนฮิวอี้ก็ได้รับสายจากสตาร์ไลท์ เธอบอกว่าตอนนี้โฮมแลนเดอร์สติแตกมาก และเธอก็ทนที่จะอยู่ในเดอะเซเว่นนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เธอกลัวจะโดนโฮมแลนเดอร์ฆ่า แต่ฮิวอี้ก็บอกให้เธอทนทนอยู่ไปก่อน นั่นก็ทำให้สตาร์ไลท์ตกใจเป็นอย่างมาก ที่ฮิวอี้เหมือนจะไม่ห่วงเธอเลยสักนิด แต่ฮิวอี้ก็ตอบว่าเขาได้กลับมาร่วมทีมเดอะบอยกับบูชเชอร์อีกครั้งแล้ว และกำลังสืบหาอาวุธอะไรบางอย่าง ที่สามารถฆ่าโฮมแลนเดอร์ได้ ฉะนั้นจงอยู่ที่นั่นไปก่อน และคอยถ่วงเวลาของเขาเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้สตาร์ไลท์สงสัยและถามไปว่า และเธอจะต้องอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน แต่ฮิวอี้ก็ไม่มีคำตอบให้ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน นั่นก็ทำให้สตาร์ไลท์รู้สึกน้อยใจเป็นอย่างมาก ที่ฮิวอี้ดูเหมือนจะไม่เป็นห่วงเธอเลยสักนิด แต่เพราะเธอก็อยากจะจัดการกับโฮมแลนเดอร์เช่นกัน เธอจึงยอมทนที่จะอยู่ในเดอะเซเว่นต่อไป เพื่อคอยรายงานความเคลื่อนไหวให้กับพวกของฮิวอี้ ตัดภาพมาที่เอเทนเขาได้กลับมาที่บ้านเกิด และก็ได้พบกับญาติๆและหลานๆของเขา เขาเปิดใจคุยกับผู้เป็นพี่ชาย ว่าเขาต้องการจะปรับภาพลักษณ์ของตัวเองใหม่ ในแบบที่ไม่ลืมความเป็นรากเหง้าของตัวเอง ซึ่งเมื่อพี่ชายได้ยินแบบนั้นก็แนะนำให้กับเขา ให้เริ่มเรื่องใกล้ตัวในชุมชนบ้านเกิดของเขาก่อน เพราะว่าตอนนี้มีคดีที่บลูฮอคซูเปอร์ฮีโร่ผิวขาวที่ดูแลอยู่ในพื้นที่ย่านผิวสีแห่งนี้ ได้ทำการกระทืบชายผิวสีคนหนึ่งที่กำลังเดินทางกลับบ้านปางตาย โดยอ้างว่าเขาประสงค์ร้ายกับผู้หญิงผิวขาวคนหนึ่งเพียงเพราะว่าหญิงผิวขาวคนนั้นเดินนำหน้าห่างเขาไปเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น นี่คือความไม่ยุติธรรมที่คนผิวขาวกระทำกับคนผิวสี เพราะจริง ๆ แล้วบ้านของคนที่ถูกทำร้ายนั้น อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงไม่กี่บล็อก เขากำลังจะเดินทางไปบ้านก็เท่านั้น เอเทนจึงเสนอว่าจะมอบเงินส่วนหนึ่งให้กับครอบครัวผู้บาดเจ็บ แต่พี่ชายของเขาก็บอกว่าพวกเขาไม่ต้องการเงิน แต่พวกเขาต้องการให้นายเป็นกระบอกเสียงให้ นายเป็นถึงหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม The Seven นายสามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับชุมชน เพื่อให้คนผิวสีให้ชุมชนของเราได้รับความยุติธรรม แต่เอเทนก็ยอมรับว่าเขาก็เป็นแค่นักแสดงเท่านั้น ไม่ใช่นักเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิ คงจะทำอย่างที่พี่ชายของเขาบอกไม่ได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้พี่ชายของเขารู้สึกผิดหวังในตัวของเอเทนพอสมควร สลับภาพตัดมาที่เฟรนเช่ตอนนี้เขาก็กำลังถูกลูกน้องของลิเตอร์นีน่าตามรังควานพอเรื่องที่เชอรี่ได้ก่อเอาไว้ จนเขาถูกห้อมล้อมและจับขึ้นรถไป ส่วนทางด้านบูชเชอร์อาการของเขาก็ดีขึ้น เขาได้ออกมาจากห้องน้ำและก็ได้มาเจอกับไรอัน เขารอเอาขนมปังให้กับบูชเชอร์กิน เพราะว่าแม่ของเขาชอบให้เขากินเวลาที่เขาไม่สบาย ซึ่งบูชเชอร์ก็บอกว่าใช่แล้ว เบก้าก็ชอบให้เขากินเหมือนกันเวลาไม่สบาย โดยบอกว่ารสชาติของมันไม่อร่อยเลยสักนิด ซึ่งไรอันเองก็เห็นด้วย เขาบอกว่าผมแอบเอาไปให้นกกินอยู่บ่อยๆ เวลาแม่ไม่เห็น ดูเหมือนเขาจะเป็นห่วงบูชเชอร์เป็นอย่างมาก และเขาก็รู้สึกได้ว่าร่างกายของบูชเชอร์นั้นผิดปกติ เขาบอกว่าผมได้ยินเสียงหัวใจของคุณเต้นแรงมาก และเลือดของคุณก็มีกลิ่นแปลกๆด้วย แน่ใจนะว่าคุณโอเค บูชเชอร์เองก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวนอนหลับสักตื่นหนึ่งก็หายแล้ว จากนั้นเขาก็กลับเข้ามาในกลุ่ม และก็ให้มันลอรี่เริ่มเล่าต่อ มันลอรี่ก็บอกว่ามันเป็นเพราะไอ้เจ้าสกอตโตซูเปอร์ฮีโร่แมลงปอที่เอาแต่บินไปทั่ว จนทำให้ศัตรูรู้ตำแหน่งและฐานทัพของพวกเขาก็โดนถล่ม ตอนนั้นชุลมุนฝุ่นตลบมาก คริมสันเคาเทสก็ได้ปล่อยพลังมั่วไปหมด จนไปถูกใส่คนของมันลอรี่ตายเกลื่อน เธอจึงรีบด่าคริมสันทันทีว่านั่นมันคนของเธอนะ ส่วนไอ้เจ้าซูเปอร์ฮีโร่แมลงปอ มันก็บินว่อนไปทั่ว จนถูกจรวดยิงจนร่วงตายคาที่ ส่วนทางด้านกันพาวเดอร์ มันก็ได้ยิงกราดใส่พวกของมันลอรี่จนตายเกลื่อน และมันลอรี่ก็เกือบจะโดนฆ่าไปด้วย เธอจึงรู้ว่าจริง ๆ แล้วซูเปอร์ฮีโร่เหล่านั้น ตั้งใจจะฆ่าคนของเธอให้ตาย อาจจะเป็นการปิดปากไม่ให้ใครหนีรอดไปได้ ไม่ว่าจะเป็นโซเจอร์บอยหรือว่าฮีโร่คนอื่นๆ ก็พากันจัดการคนของมันลอรี่ เธอต้องวิ่งหนีกระสุนของกันพาวเดอร์อย่างโหซุกโหซุน จนมาโดนระเบิดของข้าศึกจนเธอสลบไป ซึ่งเมื่อทุกคนในกลุ่มได้ยินแบบนั้นก็ตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก และมันลอรี่เองก็เล่าต่อ ว่าเมื่อเสียงปืนสงบลงเธอตื่นมาจากการสลบ ก็ได้พบว่าคนของเธอตายเกลื่อนไปหมด เหล่าซูเปอร์ฮีโร่เองก็ตายไปหลายคนเช่นกันแบล็กโนหนุ่มผิวสีในตอนนั้นที่ไม่ยอมสวมหน้ากากตามที่เอ็ดการ์บอก ก็ได้ถูกระเบิดจนเสียโฉม หน้าของเขาเละไปซีกหนึ่งและตาก็บอดไปอีกข้างหนึ่งด้วย เขาพยายามจะเอื้อมมือไปจับหมวกของเขา และนับจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่เคยที่จะถอดหมวกนั้นอีกเลย และแล้วคริมสันเคาเทสก็วิ่งมาบอกว่า โซเจอร์บอยถูกฆ่าตายโดยพวกรัสเซีย ด้วยปืนหรืออาวุธอะไรสักอย่าง และพวกมันก็พาศพของเขาขึ้นฮอไปแล้ว มันลอรี่บอกว่าวันนั้นเธอเสียกำลังพลไป 116 คน แต่ว่าวอร์ดและกลุ่มเพย์แบ็กกลับได้รับความคุ้มครองจากรัฐอย่างเต็มที่ว่าไม่มีความผิด นั่นจึงทำให้เธอแค้นพวกซูเปอร์ฮีโร่มาตั้งแต่นั้น และก็หาวิธีทุกทางเพื่อจัดการกับพวกซูเปอร์ฮีโร่จนมาถึงการรวบรวมทุกคนมาเป็นก๊วน The Boys นั่นเอง ฝั่งบูเชอร์ก็ถามไปว่าตกลงแล้วรู้ไหมว่าอาวุธอะไรฆ่าโซเจอร์บอยได้ มันลอรี่ก็บอกว่าไม่รู้ เธอตามพวกรัสเซียไปแค่เกือบจะถึงเขตของพวกมันก็เท่านั้น และเธอก็ไม่เห็นอาวุธนั้นด้วย ส่วนฝั่งเอ็มก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่มันลอรี่รู้ว่าโซเจอร์บอยนั้นทำอะไรกับครอบครัวของเขาเอาไว้บ้าง แต่เธอกลับไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับเขาฟังเลยแม้แต่สักนิด เขาโกรธจนตัวสั่นไปหมด บูเชอร์เองก็ไม่พอใจเธอเหมือนกัน ที่มันลอรี่รู้เยอะขนาดนี้แทนที่จะบอกเขามาตั้งแต่แรก ถ้าหากว่ามีอาวุธที่จัดการกับโฮมแลนเดอร์ได้ไรอันก็จะไม่ต้องหนีโฮมแลนเดอร์อย่างหลบๆซ่อนๆแบบนี้ และเบคแก้ภรรยาของเขาก็อาจจะไม่ต้องมาตายด้วย นี่มันเป็นสิ่งที่บูเชอร์จะไม่ให้อภัยมันลอรี่เด็ดขาด แต่มันลอรี่ก็ด่ากลับบูเชอร์ไปทันที ว่านายนั่นแหละที่เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรไรอันกับเบก้า ถ้าหากว่านายมีอาวุธนั้น หลังจากที่นายจัดการโฮมแลนเดอร์ไปแล้ว นายก็คงจะใช้มันจัดการกับฮีโร่คนอื่นอีก และมันก็ไม่มีวันจบวันสิ้นแถมยังด่าบูเชอร์ไปอีกว่า นายมันก็นิสัยเสียไม่ต่างอะไรจากพ่อของนาย บูเชอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจมาก เขารีบสั่งให้ทุกคนกลับทันที ฝั่งไรอันที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งมาหาเขาและถามว่าบูเชอร์จะมาหาเขาอีกเมื่อไหร่ แต่บูเชอร์ก็ตอบไปด้วยความโกรธว่าไม่มาอีกแล้ว ฉันทนเห็นหน้าคนที่ฆ่าเมียของฉันตายไม่ได้อีกแล้ว นั่นก็ทำให้ไรอันผิดหวังและโกรธมาก ที่บูเชอร์พูดกับเขาแบบนั้น ตาของไรอันเรืองแสงเป็นสีแดง และเกือบจะคุมพลังตัวเองไม่อยู่ เมื่อเขาดึงสติกลับมาได้ เขาดึงสร้อยที่บูเชอร์เคยให้เขาทิ้งลงพื้น และพูดว่าเขาเกลียดบูเชอร์ แล้วไรอันก็วิ่งเข้าบ้านไป ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ไม่พอใจบูเชอร์ที่พูดทำร้ายจิตใจไรอันขนาดนั้น มันลอรี่จึงรีบตามไรอันไป ตัดภาพมาที่เฟรนเช่เขาถูกมัดเอาไว้กับเก้าอี้ในร้านแห่งหนึ่ง และแล้วนีน่าหัวหน้าสาวแก๊งอาชญากรรมชาวรัสเซีย ก็เข้ามาปล่อยเฟรนชี่และพูดคุยกับเขา เฟรนชี่นั้นเคยทำงานให้กับเธอมาก่อนแล้ว และเขาก็เป็นคนโปรดของเธอซะด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ร่วมงานกับเขาแล้วก็ตาม เธอบังคับให้เฟรนชี่บอกว่าเชลลี่อยู่ที่ไหน แต่เฟรนชี่ก็บอกว่าไม่รู้ ครั้งล่าสุดที่เจอกันก็นานมาแล้วด้วย เธอจึงขู่ไปว่าเธอจะฆ่าเชลลี่ที่บังอาจขโมยเฮโรอีนของเธอไป และยื่นข้อเสนอให้เฟรนชี่กลับมาทำงานให้กับเธอ และเธอจะไว้ชีวิตเชลลี่ แต่เฟรนชี่ก็ปฏิเสธ โดยบอกว่าตอนนี้เขาได้ทำงานกับ CIA แล้ว เธอไม่ควรหือและทำกับเขาเช่นนี้ เพราะเขาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐ และเฟรนชี่ก็ขอตัวกลับไป นีน่าก็บอกให้เขากลับไปคิดดูให้ดีๆก่อน ตัดมาทางฝั่งของเดอะดีฟโฮมแลนเดอร์ก็ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับเขากลับเข้าสู่ทีม ด้วยเมนูอาหารทะเลทั้งเส้น เป็นกุ้ง lobster เผา ซึ่งนั่นก็ทำให้เดอะดิฟไม่สามารถกินมันลงได้ เพราะว่าเขาสามารถพูดคุยกับสัตว์น้ำได้ทุกชนิด และทุกตัวในจานอาหารวันนี้ก็เหมือนกับเป็นเพื่อนของเขาโฮมแลนเดอร์ก็ได้หักคอเจ้า lobster และก็เอามาให้เดอะดิฟกิน เดอะดิฟก็ปฏิเสธไม่ได้ และโฮมแลนเดอร์ก็เล่าถึงความภูมิใจของเขา ที่แฟนๆยอมรับในตัวของเขาในสิ่งที่เขาเป็น เขาพอใจกับแฟนๆของเขาเป็นอย่างมาก ที่ชอบอยากจะให้เขาเป็นตัวของตัวเอง นั่นมันทำให้เขารู้สึกเป็นอิสระ และแล้วเมนูพิเศษที่โฮมแลนเดอร์เตรียมเอาไว้ให้กับเดอะดิฟก็มาถึง มันเป็นปลาหมึกจากเกาหลีใต้ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าทิโมธี เพื่อนของเดอะดิฟที่อยู่ในห้องของเขานั่นเองโฮมแลนเดอร์ก็บังคับให้เขากินมันแบบสดๆ แต่ทางฝั่งเดอะดิฟก็ตอบไปตามตรงว่าเขาทำไม่ได้ เพราะว่านี่มันคือเจ้าทิโมธีเพื่อนของเขา แต่คาซันดราก็แอบส่งข้อความบอกให้เขากินมัน เพื่อการกลับเข้าสู่ทีมเป็นไปอย่างราบรื่นเดอะดิฟก็จำเป็นจะต้องกินเพื่อนของตัวเอง แม้ว่าทิโมธีจะร้องขอชีวิตจากเขา แต่เดอะดิฟก็ทำตามไม่ได้ เขาคีบมันเข้าปากและกลั้นใจเคี้ยว เดอะดิฟกระอักกระอ่วนเป็นอย่างมากที่ต้องกินเพื่อนของตัวเองแบบนั้น ตัดภาพกลับมาที่เฟรนเช่เมื่อเขากลับมาที่ออฟฟิศคิมิโกะก็เล่าให้เขาฟังว่าบูชเชอร์นั้นทำตัวแย่มากกับไรอัน เธอเริ่มรับไม่ได้ที่ต้องมาทำงานกับคนอย่างบูชเชอร์ เธอจึงชวนเฟรนชี่หนีไปฝรั่งเศสด้วยกัน ซึ่งฝั่งเฟรนชี่เองก็เหมือนจะเห็นด้วย และเมื่อบูชเชอร์กลับมาที่ออฟฟิศเขาก็ถามเฟรนชี่ไปว่านายหายไปไหนมา เฟรนชี่ก็บอกตามตรงว่าเธอถูกลิตเติ้ลนีน่าจับตัวไป ซึ่งนั่นก็ทำให้บูชเชอร์นึกอะไรบางอย่างออก เพราะว่านีน่านั้นเป็นคนกว้างขวางในรัสเซีย อาจจะช่วยให้เขาสืบหาข้อมูลของอาวุธที่สามารถจัดการกับโซลเจอร์บอยก็ได้ เขาจึงรีบสั่งให้เฟรนชี่นัดนีน่าอีกครั้งทันที และบอกกับทุกคนว่าเรากำลังจะเดินทางไปรัสเซียกัน ตัดภาพมาที่ซูเปอร์โซนิกเขาก็ได้มาบอกกับสตาร์ไลท์ว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ในทีมเดอะเซเว่นต่อไป ซึ่งทีแรกสตาร์ไลท์ก็ไม่โอเค เพราะว่าเธอไม่อยากจะให้เขาและครอบครัวต้องมาเสี่ยงกับความบ้าของโฮมแลนเดอร์แบบนี้ แต่ซูเปอร์โซนิกก็ให้เหตุผลไปว่า ที่เขาอยู่ก็เพื่อจะคอยดูแลสตาร์ไลท์เพราะเขาดูออกว่าเธอกำลังไม่สบายใจ อย่างน้อยๆเขาก็จะได้อยู่ปกป้องเธอบ้าง และนั่นก็ทำให้สตาร์ไลท์รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก ที่ซูเปอร์โซนิกนั้นเป็นห่วงเป็นใยเธอ กลับกันกับคนรักอย่างฮิวอี้เป็นอย่างมาก ที่สั่งให้เธอเสี่ยงชีวิตอยู่กับโฮมแลนเดอร์ที่นี่ เธอยิ้มอย่างดีใจที่มีซูเปอร์โซนิกอยู่ข้างๆ ส่วนทางด้านฮิวอี้เขาก็ได้มาคุยกับบูเชอร์ที่กำลังมองดูสร้อยคอที่ไรอันถอดทิ้งอยู่ บูเชอร์ก็คิดว่าฮิวอี้นั้นจะเข้ามาด่าเขาอีกคนหนึ่งที่เขาไปเหวี่ยงใส่ไรอันแบบนั้น แต่กลายเป็นว่าฮิวอี้เข้าใจเขาเลยพร้อมจะตะลุยไปกับบูเชอร์ด้วย โดยบอกว่าฉันเข้าใจเราต้องทำทุกอย่าง เพื่อที่จะโค่นพวกมันให้ได้ เพราะว่าฮิวอี้เองก็ยอมเสี่ยง ให้คนรักของเขาไปอยู่ในอันตรายกับโฮมแลนเดอร์เขาจึงจำเป็นจะต้องหาอาวุธนั้นมาให้ได้ แต่แล้วจู่ๆบูเชอร์ก็อ้วกใส่หน้าของเขาอย่างจัง และมันก็เป็นสีเขียวเต็มไปหมด นั่นก็ทำให้ฮิวอี้ตกใจและถามไปว่าไอ้สีเขียวๆนี่มันคือบ้าอะไรกัน และภาพก็ตัดมาที่การประกาศผลของรายการวีรบุรุษอเมริกัน สตาร์ไลท์ก็เป็นคนประกาศให้ซูเปอร์โซนิกเป็นผู้ชนะ และโฮมแลนเดอร์ก็ประกาศให้เดอะดิฟกลับเข้ามาอยู่ในทีมเดอะเซเว่นอย่างเป็นทางการ นั่นก็ทำให้ฮีโร่อีก2คนที่เหลือผิดหวังเป็นอย่างมาก สตาร์ไลท์ก็ถูกให้ท่องบทพูด ว่าเธอยอมรับและให้อภัยกับเดอะดิฟส่วนโฮมแลนเดอร์จู่ๆเขาก็สวมบทบาทเข้ามาเป็นคนรักคนใหม่ของสตาร์ไลท์เขาเข้ามากอดเธอและบอกว่าที่จริงแล้วผมก็มีข่าวดีจะมาบอกกับผู้ชมทางบ้าน ตอนนี้ผมกับสตาร์ไลท์กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ซึ่งเมื่อสตาร์ไลท์ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจจนทำตัวไม่ถูก จนแสดงออกมาทางสีหน้าอย่างชัดเจน และเมื่อทีมงานเห็นบทที่โฮมแลนเดอร์ด้วนสดก็ชอบใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าสีหน้าของสตาร์ไลท์กลับไม่ได้ พวกเขาจึงขอให้ถ่ายซีนนี้อีก take หนึ่งสตาร์ไลท์ก็ตั้งสติและเล่นไปตามน้ำพอโฮมแลนเดอร์ประกาศเปิดตัวว่าทั้งสองนั้นกำลังคบกัน เธอก็ทำหน้ายิ้มแย้มแล้วก็เข้ามาจูบโฮมแลนเดอร์ทันที เธอเล่นตามน้ำไปเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน พวกทีมงานที่เห็นแบบนั้นก็ชอบคู่จิ้นนี้แบบสุดๆ ส่วนสตาร์ไลท์ก็จำเป็นจะต้องฝืน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากจะทำมันก็ตาม จนเธอต้องแอบกำมือของตัวเองเอาไว้ เพื่อเก็บอารมณ์นั้นไม่ให้ใครรู้ และเรื่องราวในตอนที่ 3 นี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 3 ของซีซั่น 3 ของซีรีส์สุดมันอย่าง The Boys ตอนนี้ก๊วน The Boys กำลังค้นหาอาวุธที่สามารถจัดการกับโฮมแลนเดอร์ได้ และฮิววี่ก็เหมือนจะแน่วแน่มากกับภารกิจในครั้งนี้ ถึงกับต้องยอมเสี่ยง ให้คนรักของเขาอยู่กับจอมวายร้ายอย่างโฮมแลนเดอร์แม้รู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะฆ่าเธอได้ทุกเมื่อก็ตาม และคนที่โดนหนักที่สุดใน EP นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสตาร์ไลท์ที่ต้องทนเล่นตามเกมของโฮมแลนเดอร์แถมโฮมแลนเดอร์ก็ยังเอาเดอะดิฟกลับมา เพื่อทำให้เธอเจ็บปวดอีกด้วย แต่อย่างน้อยๆก็ยังมีซูเปอร์โซนิกที่ยังอยู่ข้างๆเธอ งานนี้เมื่อทุกอย่างจบลงซูเปอร์โซนิกคงได้ใจเธอไปเต็มๆแน่ ส่วนฮิววี่จะโดนทิ้งหรือไม่ ยังไงไว้เราไปดูกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ